ได้ตรวจเจอก้อนที่เต้านมนะคะ แล้วก็ได้มาทำการรักษา แล้วมาตรวจเจอเป็น มะเร็งลามไปที่กระดูก ดิฉันนางสาวนิพัทราทวีการนะคะ ได้ตรวจเจอก้อนที่เต้านมนะคะ แล้วก็ได้มาทำการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 กับหมอกิตินะคะ คุณหมอก็ได้ทำการผ่าตัดเต้านมข้างฝานะคะ แล้วก็ส่งตรวจเจอเป็นมะเร็งเต้านม แล้วก็ส่งไปหาหมอมะเร็งเฉพาะทางคุณหมอปานทัศน์นะคะทำการให้ยาเคมีบำบัด แล้วก็ส่งไปฉายแสง ติดตามอาการมาเรื่อยๆ ป่วยมาตั้งแต่ปี 61 จนถึงปี 62 นะคะ และพอปี 63 จะมีอาการ ปวดหลัง แล้วมาตรวจเจอเป็น มะเร็งลามไปที่กระดูก แล้วคุณหมอก็ส่งไปฉายแสง แล้วก็ติดตามอาการทุกเดือน แล้วก็ให้มาฉีดยาเช็คดูว่าอาการของเราเป็นยังไง ก็มารักษากับหมอปานทัศน์นะคะ คุณหมอก็เอาใจใส่ดูแลดีนะคะ ก็ประทับใจ แล้วก็พี่พยาบาลทุกคนก็ดูแลอย่างดีนะคะ